ลำบากหนักหนา
สงสารบรรดา
สงสารบรรดา
เด็กตาดำๆ
เด็กตาดำ
ในโลกนี้
ๆ ในโลกนี้
ยังมีคนที่จนยาก
ยังมีคนที่จนยาก
แสนลำบาก
แสนลำบาก
อัตคัดและขัดสน
อัตคัดและขัดสน
อย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตน
อย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตน
สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
กินก็ตาย ไม่กินก็ตาย
กินก็ตาย ไม่กินก็ตาย
กินแล้วฆ่ากิเลสให้ตายสบายจริงๆ
กินแล้วฆ่ากิเลสให้ตายสบายจริงๆ
กินแล้วฆ่ากิเลสไม่ตายมันจะทุกข์ไปจนตาย
กินแล้วฆ่ากิเลสไม่ตายมันจะทุกข์ไปจนตาย
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ไม่หกไม่สกปรกไม่เสีย
สองเรื่องมาเว้าให้ฟัง นิทานสองเรื่อง แต่ว่าที่จบ ขออภัยนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น มันเหิงแล้ว มัน 40-50 ปีแล้ว ผู้ข้าก็จำได้แน่ จำไม่ได้แน่ ก็จะเว้า จักไอ้เผยจักจะเว้า จะเว้า เพื่อให้เฮาได้ฟัง เรื่องบุญกับเรื่องบาปครับ เรื่องบุญได้บ่ ได้บุญอยู่บ่ เฮาเฮ็ดบุญได้ทาน ได้ครับ นิทานเพิ่นเว้าว่าได้ เป็นอะไรจะว่าได้ มีพ่อค้าพาเด็กไปหาค้าหาขายว่า 10 คนไปนำเดียว ไปหาค้าหาขายแล้ว มาบ้านนั้นไปบ้านนี้ ออกบ้านนี้ไปบ้านนั้น บ้านนี้เบิด บ้านนี้ของขายเพิ่น ของขายเพิ่นเบิด แล้วพอดีไปฮอดบ้าน สมมุติว่าเป็นบ้านเฮา บ้านโคกสูง แล้วมาปะ พาเดียว มาว่าเดียว พ่อค้าเพิ่นว่า พาเดียวว่าเดียว เฮ้ย เฮาก็มาหาค้าหาขาย เฮาก็ได้เงินได้คำแล้ว แล้วเฮาเฮ็ดบุญนำเพิ่นแน่เป็นเผอว่าซั่น เฮ็ดก็เฮ็ดว่าซั่น แล้วพาเดียวเก็บคนละเล็กคนละน้อย เอาว่าไปถวายครูบาอาจารย์เพิ่น ครูบาอาจารย์เพิ่นละว่า อันตั้งเจอเด้อพ่อออกเด้อ ละเอาพรเฮ้อ เพิ่นว่าตั้งเจอเฮ้อ หยาดน้ำหยาดในเด้อ เฮ้อเด็กเจอหยาดน้ำหยาดใน เพิ่นกะพรเฮ้อล่ะ เพิ่นกะเฮ้อพร เพิ่นกะเฮ้อพรเฮ้อซุมพ่อค้าพ่อขาย บ้านนี้ซุมพ่อค้าพ่อขายผู้หนึ่งก็ได้เสียนางหยาด เขาว่า แปดคนเก้าคนแล้วไม่ได้ เพิ่นแล้วไม่ได้เอาน้ำหยาดมา ละว่าละก่อนเด้อ กับพอดีผ้าเดียวญาติ ผ้าเดียวก้มละ ต่อมือเดียวไปแล้วว่าแปดเก้าคนนะ ผู้นั้นก็ญาติแล้ว ผู้อันอยู่ทางหน้าญาตินำ ญาติไปพระค่อยเห็น ค่อยเห็นหมานอนอยู่เลยธรรมาสน์ นอนอยู่เลยธรรมาสน์พระครู ป๊าด หมาอันนี้มันคือนอนสนุกสบายแท้ว่าซั่น โอ้ย นอนเป็นเดียวว่าซั่น เพิ่นผู้ญาตินำ เพิ่นผู้ถืออันนั้น เอาซุ่มแบมือ ซุ่มอันต่อเดียว มันก็มีรู้จักกันเลยแล้วว่า คำเพิ่นอันนั้นแล้วก็รับนำเดียว แล้วบ้านแล้วละผ้าเดียวตายไปเลย เป็นหมาบักเด็ก เป็นเบิดทุกคน อันนี้บาป อ๋อ อันบุญ บุญมีแม่นบาป บุญกุศลที่ซุมเพิ่นได้ถวายสังฆทานเลยยาคู ยาคูเฮอปอดแล้วได้บุญกุศลตัวนั้นละเบ้อ ฉะนั้นเพิ่นว่าการหยาดน้ำหยาดในนี่เฮอหยาดเพื่อหยาดมัน มีเฮอยุบต่อเดียวเพิ่นว่า หยาดเพื่อหยาดมัน อธิษฐานเอาของเพื่อของมัน อันนี้เรื่องนี้จบเรื่องบุญ อันนี้ บ้านนี้ผู้ข้าละว่าเรื่องบาป เรื่องบาป มันเป็นมาแล้วเลย อันผู้ข้าก็จื่อได้มี จื่อไม่ได้แน่ จื่อได้แน่ว่า แต่ว่าจะเว้า จะว่าเฮอให้เฮาได้ฟัง ว่าบาปนี่ได้เพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บุญคุณพ่อแม่นี่ คุณพ่อนี่ส่ำภูเขากาเพิ่นว่า คุณแม่น่ะส่ำ คุณของแม่น่ะส่ำเมืองฟ้ากับแผ่นดิน เป็นนิดน้อย
ได้ฟังนิทานจากนะคะ
อันนี้บุญคุณพ่อแม่
มัคคทายก
จักน้อยจักใหญ่เอา
ตั้งใจฟังเด้อ
และผู้ข้าละเว้าเรื่องบาป
ตอนนี้นะคะ สามเณร พระภิกษุสามเณรก็กำลัง
อัครสาวกของพระพุทธเจ้า
ฉันภัตตาหารเช้า
พระโมคคัลลานะ เพิ่นก็เก่งว่าสุดยอดเรื่องเหาะเหินเดินอากาศ ว่าเรื่องอิทธิฤทธิ์ เรื่องอิทธิฤทธิ์ เรื่องเพิ่นน่ะเก่ง เก่งเรื่องเลยก็เก่ง เอาเก่งหมด แต่ว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ยได้หลาย ได้หลายกว่าหมู่ ว่าพื้นเขาเอ็ดบั้งฟืนบั้งไฟกับ เอ็ดบั้งไฟเอาสูตรเลย เอาสูตรพระโมคคัลละหลงทางว่าซั่น พระโมคคัลลานะหลงทาง เอ็ดบั้งฟืนบั้งไฟกัน อันนี้ก็คือดี เพิ่นว่าอัน พระโมคคัลลานะเอ้ยเผยจังหลงทาง เพิ่นแหละ มื้อนั้นละเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์นะว่า เพิ่นเนาะ พวกวัด แสดงปาฏิหาริย์แล้วว่าเพิ่นเหาะขึ้นไป อันมาลาพระพุทธเจ้า ข้าน้อยขอเหาะขึ้นไปนะเด้อ อันพระพุทธเจ้าเด้อ ว่าซั่น เหาะขึ้นไปก็ยังขึ้นไปไกลนะได้เลย เอาเห็นพระพุทธเจ้าทางเบอร์โบเด้อ ลงมาเด้อ ว่าซั่น เพิ่นก็เหาะขึ้นไปแล้ว เหาะขึ้นไป ก็เห็นทางเบอร์โบ ลงมา ลงมา มาหาเพิ่นใหม่ ยังมีคำอยู่ อันพระพุทธเจ้า ขอเหาะขึ้นไปกว่านี้อีก ว่าซั่น เมื่อเห็นซั่นเอาทางเบอร์มะขามเนาะ เหาะขึ้นไป เหาะขึ้นไปแล้ว ทางเบอร์มะขาม ยังมีคำว่าซั่น เอาอีกว่านะ ว่าซั่น เหาะไปแล้วค่อยมันไม่เห็นแล้ว พระพุทธเจ้า เพิ่นมีเจอดี ไปทางเรื่องก็เห็น ค่อยไปก็เห็น จนไปฮอดเมืองพรหม พญาพรหมเพิ่นแหละ
ได้ฟังนิทานด้วยนะ
เฮ็ดนิรมิตอันนั้นไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเลยจั่งได้อันนั้นเลยจั่งได้ขึ้นไปตามอันเพิ่นนิรมิต เส้นทางนี่ล่ะ พระโมคคัลลา เพิ่นจั่งได้มาถึง เห็นแนวนั้นจั่งได้เจอละ อันนี้เลยพระโมคคัลลา เฮ็ดเผลออันเพิ่นจั่งเป็นพระเนาะ เพิ่นก็
พระเณรนะ
ไป เพิ่นสำเร็จอะไร สำเร็จพระอรหันต์
ฉันภัตตาหารนะคะ เช้า
เพิ่นไปบำเพ็ญ
ภัตตาหารเช้าแล้วก็เพลนะคะ เพราะว่าแม่ออกแม่ตนก็เยอะนะคะ ลงมาทางวัดนะคะ มาอุปัฏฐากอุปถัมภ์นะคะ สามเณรวัดบ้านกกตูมนะคะ เป็น 16 หมู่บ้านนะคะ มาบวชที่วัดบ้านกกตูมนะคะ ตอนนี้นะ ก็ได้หลายวันแล้วล่ะ ได้หลายวันแล้ว แต่ก็ยังสามัคคีกันดีนะคะ สามเณรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ จะบวชไปถึงวันที่ 23 ก็คงจะอยู่อีกหลายวันนะคะ ชาวบ้านของเราก็ต่างก็พากันลงมาทำบุญที่วัด ญาติโยมก็เยอะนะคะ เต็มวัด ได้ฟังนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ